สวัสดีครับ วันนี้ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาใหญ่ โดยมีจุดหมายปลายทางของผมคือ น้ำตกเหวสุวัต การได้พาตัวเองออกจากบ้าน เข้ามาสู่ธรรมชาติที่สวยงาม สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ต้นหญ้า ดอกไม้ป่า เสียงลมที่พัดผ่านตัวเรา เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ เสียงของจักจั่น เสียงของชะนี เสียงนกที่ส่งเสียงร้องตลอดการเดินทาง ผมได้สัมผัสกับอากาศที่เย็นสบาย เหมาะกับการขี่รถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวบนเขาใหญ่ครับ ระหว่างทางผมได้พบเจอกับฝูงลิงกำลังออกหากิน และผมได้ขี่รถไปเรื่อยๆ ก็เจอกับเก้งป่าตัวน้อยกำลังหากินบริเวณดินโป่ง ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเดินทางไปยังหอส่องสัตว์หนองผักชี ผมจอดรถพร้อมกับเก็บภาพความประทับใจมาให้ชมครับ ไม่นานนัก ผมก็ขี่รถมาถึงถนนเส้นทางก่อนถึงน้ำตกเหวสุวัตครับ ถนนมีความคดเคี้ยวและมีลักษณะลงเขา ซึ่งผมต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการขับครับ ช่วงบริเวณนี้ผมรู้สึกได้ว่า จะมีความเย็นมากกว่าข้างบน เพราะว่าต้นไม้บริเวณนี้มีอยู่หนาแน่นมากครับ ประกอบกับผมกำลังเข้าใกล้แหล่งน้ำนั่นก็คือ น้ำตกเหวสุวัตครับ ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถึงน้ำตกเหวสุวัตแล้วครับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้คือ ผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ทั้งที่ผมก็มาน้ำตกหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ดี สิ่งต่อมาที่ผมรู้สึกได้ก็คือ เสียงของน้ำตกที่ดังสนั่นอันทรงพลังครับ ผมไม่รอช้ารีบเดินลงไปยังน้ำตกทันที พร้อมกับถ่ายภาพน้ำตกจากมุมมองด้านบนมาให้ชมครับ เมื่อเดินลงไปด้านล่างของน้ำตก ผมก็หามุมถ่ายภาพสวยๆมาให้ชมนะครับ ในระหว่างถ่ายภาพ ผมก็ซึมซับกับบรรยากาศรอบตัวของผมครับ เสียงของน้ำตกที่ไหลตกลงมากระทบกับน้ำและก้อนหิน เสียงมันดังและทรงพลังมากครับ ละอองน้ำเล็กๆจากน้ำตกที่ปลิวมากระทบกับตัวเรา ผมรู้สึกเย็นสบายมากๆครับ ชอบบรรยากาศนี้มากๆเลยครับ ผมมองดูบริเวณรอบๆ เห็นต้นไม้น้อยใหญ่ ก้อนหินน้อยใหญ่ ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างลงตัวและสวยงาม นี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่า ความสวยงามเกิดจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาตินี่เอง ผมเก็บภาพบรรยากาศด้านหน้าอย่างจุใจแล้ว ผมก็ลองเดินไปยังด้านล่างใกล้ๆกับน้ำที่กำลังตกลงมา ผมเข้าไปถึงบริเวณนั้นแล้ว บอกได้เลยว่า ภาพที่อยู่ตรงหน้าดูยิ่งใหญ่อลังการสุดๆครับ เมื่อเทียบกับตัวเรา ตัวเราเล็กลงไปในทันที ต้นไม้ ก้อนหิน สายน้ำ บริเวณนั้น ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆครับ ผมลองเดินไปยังก้อนหินยักษ์ เพื่อจะได้เข้าใกล้กับน้ำตกมากยิ่งขึ้น
โคตรแรงครับ
ละอองน้ำตกปลิวว่อนเลยครับ ปลิวไปทุกทิศทุกทาง
เปียกครับ โอ้โห ตอนนี้
ละอองน้ำปลิวมากระทบใบหน้าและผิวหนังของผม
สภาพ
ทำให้ผมรู้สึกเย็นและตื่นเต้นมากๆครับ ตื่นเต้นจากเสียงของน้ำตกนั่นเอง เสียงมันดังสนั่นรอบตัวผมเลยครับ ขอบคุณธรรมชาติที่ได้สร้างสรรค์ความสวยงามให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ให้มนุษย์อย่างเราได้ชื่นชมและมีความสุขกับธรรมชาติครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ หากชอบและถูกใจการนำเสนอแบบนี้ รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ